ให้มันนอนนำเนาะว่ะ
แม่นเพราะว่าเราเสียหายเด้เนาะ
ของว่า อืมหาเสียหายบัดลุงคำบัดว่านอนก็นอนได้ถามผัวว่าเอาถามผู้นี้ว่าเอา
อ๋อ
คันเอาก็นอนเท่านั้นแหละลุงคำเพื่อสิฮอดสองอาทิตย์แต่จะไปนอนบ่เตยนอนเป็นที่ไดล่ะว่ะเพิ่นบ่เตยนอนก็ย้อนล่ะซำได้กอดหมอนนิดเดียว
โดย <laughs>
<laughs> ยิงกับผู้ชายแล้วเตย
เออ
อืมว่าโอ้ว่ะ
เออ
ไปนั่น
เนาะเอาไหวคอกันไว้ก่อนเนาะ
ไปกันมา อืม คือไปกันมาว่าชุมเฮาจี้จ้ะเฮาก็บ่ได้จี้เนาะ
โอ้ <laughs> เออเฮ้
เพิ่นใบก็ใบมันสิว่ามีเงินครบเงินเด็กน้อยก็ไล่ว่าเพิ่นว่าไหวซื่อบ่ได้ว่าชุมเฮาจุนจี้บ่แม่นจี้
เออ <laughs>
มาเคร่งครัดผัวกี้ว่าสิมาเบิ่งซื่อเพิ่นว่าเบิ่งคลิปเบ็ดนี่แหละบ่คักได้สิ
อื
จึงว่าลูกโทรมานั่นแล้วแม่อันเอื้อยบ่น้องบ่อยู่บ่ฟังความว่ะ
ม อืม
บ้านเมืองเขาก็ยังบ่เห็นว่าโตคือมันที่อยากให้อยู่ให้นอนมันว่าแหยมเราแม่นความมัน
อ๋อ สบายดีสบายดีและสวัสดีพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี เบิดสุขุสุคนพี่น้องเนาะ อ้าวมื้อนี้พ่อน้องแฝดก็มาอัปเดตน้องมะนาวอีกคือเก่าเนาะพี่น้องเอ้ยหลังจากกลับมาจากข้างนอกพี่น้องเนาะ อ่ามากับ อ่าลูกชายเนาะพี่น้องเอ้ย เอ่อลูกชายเพิ่นให้เพิ่นเล่นถาดน้ำหมู่นี่แหละเล่นน้ำเอื้อยเพิ่นเดี๋ยวพ่อแฝดสิไปอัปเดตน้องมะนาวก่อนพี่น้องเอ้ยเนาะ อ่าทางตุชิตเพิ่นถ่ายอยู่พี่น้องเอ้ยเนาะ เอามีแต่ว่าบ่เว้าหลายยายห่างพี่น้องเอ้ยไปอัปเดตเบิ่ง อ่าน้องมะนาวเรื่องราว อ่าเป็นจะได้พี่น้องเนาะมือมั่นมือคอมือ สู่คอกันมือหมั่นกันไว้คอกันไว้หั้นนะมือใดพี่น้องเนาะไปถามไป อัปเดตอีกพี่น้องเนาะบางคอมเมนต์เพิ่นก็บอกว่าเออ อ่าดีแล้วบางคอมเมนต์เพิ่นก็อันนั้นพี่น้องเอ้ย บางคอมเมนต์เพิ่นก็อยากฮู้ได้พี่น้องเนาะมีแต่ว่าไปพอน้องแฝดสิพาไป สัมภาษณ์และไปฮู้จักพร้อมๆกันเลย เอาพี่น้องเอ้ยเนาะ อ่าตอนนี้มาฮอดเฮือนน้องมะนาวแล้ว พี่น้องเอ้ย
หาใครอยู่หมุน
โอ้ เพิ่นเฮ็ดกันหยังทางนี้เฮ็ดโอ้ สบายดีเด้อทางนี้
เออสบายดีสบายดี
<laughs> โอ้กำลัง
คาเด้อมือคาอยู่เลย
โดยโอ้กำลังใส่ประตูห้องน้ำ
แม่น
โอ้
ทางหันห้องน้ำ
<laughs> หันประตูห้องน้ำใส่ฝาประตูพี่น้องเอ้ย โอ้กำลังสีค่ำมืดตื่นตาได้นี่พี่น้องเอ้ยเนาะ
แด้
ค่ำเลยเนาะน้องมะนาว
ทำ
เออสบายดีน้องมะนาว
สบายดี
เลยโอ้พี่น้องเอ้ยโหพัดลมใหม่พัดเย็นแท้นี่
ลงชื่อแต่หึงแน่แต่สกายนี่
<laughs> นี่ไหน
เออ
คือใหม่แท้จ้ะ
แค่นั้นแหละ
อืมฮ้อนเนาะ
ฮ้อน
อืม
เกี่ยวได้สิ
ยังอยู่ใดก้าวว่า
กะเฮว่านี่
แม่นบ่นี่แหละเฮาก็ได้สีเกี่ยวก้าวว่าฝนสิบ่ตกหั้นนะ
แล้วใครก็รอแถวพิษเป็นชาวแก้ว
เกี่ยวแล้วเจ้าน่ะ
กะเฮว่านี่
เอ
เจอได้ให้เดียว
อ เกี่ยวได้ให้เดียว
ต่อมือต่อให้
เออค่อยค่อยเกี่ยวไปเนาะ
ก็เกี่ยวไปเมื่อเคย
เออเพราะว่าเฮาเกี่ยวเป็นกำเลยเนาะ
เจีเป็นคำ
ฟังมึงอยู่ว่าฝนสิตกอีก
อืม เป็นไดอันเคยไหม้เกี่ยวข้าวไวอยู่บ่
ธรรมดา
ธรรมดา <laughs> โอ้ยันว่าเพิ่นเกี่ยวไวก็ธรรมดาแหล้วเนาะ
ธรรมดา
เพิ่นเคยเกี่ยวอยู่บ่ตะกี้กะเคยบ่
ไปถามเรา
โอ้
เห็ดนา
อาจสิเคยแหล้วเนาะเ
เห็ดนา
เคยเห็นหน้าอยู่แล้ว
พิ่นก็เฮ็ดนายันว่าเพิ่นไปไทยโดนแล้วยันบ่เคยเกี่ยว
ยังยังบ่ดึงดิ
เออยันว่าบ่ลืม <laughs> เออกำลังเกี่ยวได้ให้หนึ่งว่าซั่นน้องมะนาวได้หยังกินข้าวน้ำยามแลงมื้อนี้แกงหน่อไม้โอ้หน่อไม้ไผ่เนาะ
แกงหน่อไม้ หน่อไม้บง
แกงฮ้อน ไม้บงแกงฮ้อนๆสดคักอยู่เด้ฮะ <laughs> เออพี่น้องเอ้ยกำลังเฮ็ดอันฝาประตูห้องน้ำเนาะ
มันพี่แต่หึงนะ
เฮ็ดแต่เฮิงสอบบ่เป็นเนาะ
จำบ่เป็น
มันบ่คือผู้ชายเด้เนาะ
อืม
อ่าก็ต้องแม่นช่างเพิ่นแน่แหละผู้ชายก็ได้พอลางพอดีเราก็เฮ็ดบ่เป็นเด้พี่น้องเอ้ยอันนี้ถือว่าอ้ายเพิ่นเคยเฮ็ดเด้เนาะอืมอือๆๆเนาะพี่น้องเอ้ย
น้ำแตงนะผู้ไรเขาก็อะถูกวัดเนี่ยไปออกโจ๊กบ่
เออห้องน้ำแต่ง
น้ำแตง
<laughs>
เทแต่เหิงได้ของมีเวลาเฮ็ด
โอ
ถูกหมู่จ้างหมู่ก็จักสิ
้
หมู่ต้องเอาน้ำเท่าไหร่
จ้างก็ก็สินั่นน่ะอยู่ดอกเนาะ
พันพันพุ่นแล้วเนาะพันพุ่นจักห้าร้อยพุ่นพุ่น
โอ้ พู้นแหล้วก็สิแพงเติบคันเราบัดบ่ได้จ้างเนาะอ่าบ่มีเงินมีคำแหน่ค่อนข้างมันแพงนะพี่น้องเอ้ยบ่ได้ค่อยจ้างว่าซั่นอืมอืมข้าวสุกหลายอยู่บ่ในนากะ
บ่ได้แถวนอกพี่
แถวนอกเบิด
แถวนอก
แต่ทางเถียง
แถวเทียงพี่
แถวเที่ยงโอ้แถวกกยางบงตะกี้นี่ก็เฮ็ดบ่
เฮ็ดเฮ็ดอยู่
ปะ
ปะ
ส่งให้ซ้ำให้แคมทางน่ะ
โอ
แถว้ ดุมมันลงไปแถวไม่ลงนะ
นูนแต่หันยังหญ้าหลายครับ
<laughs> หว่านหว่านนะบ่ปีนี้กะ
บ้านแล้ว บ้านแล้วได้
โอ้
ใครกว่าทั้งในทั้งในหญ้าดิปีนี้
หญ้าหลาย
ทางในนั่น บ่ได้แต่เล่ม
โอ้
หญ้าท่วม
<laughs> ฮูดเอาเฮาก็ได้
<laughs>
<laughs> ฮูดใส่กระสอบโลดล่ะ <laughs> หญ้าหลายเนาะช่างสิกินแล้วงัวตุ้ยแล้ว
หญ้าหลาย เกี่ยวก็เดียวเต็มศอก
อืม เกี่ยวคเดียวเต็มศอกโอ้ยบ่เว้าแล้วหญ้าเนาะพี่น้องเอ้ย เออ ใช้แต่ทางน้องท่านน่ะมาบ่
มาไปหน้าก็หอยไปก้าน
มาเอาไป เอาไปใช้เบ็ด
โอ
หาใช้เบ็ดปลาเบ็ดปีเพิ่นว่า
้ ไปใช้เวทป่า เออๆ ตัวดุมันได้ได้ไฟโคมใหม่แฮงอันนั้นแล้วเนาะ <laughs> ได้ไฟโคมใหม่แฮงสิ
แต่เก่าก็ไปโคมเก่าแต่เก่าไปอยู่แต่เก่า
โอ
มันเอาตัว้เก่าแล้วไป
เอาแต่เก่าแต่ไม่ไม่ได้ไป
ตัวใหม่
ตัวเก่าไป
ตัวใหม่บ่ได้เอาไปซ้ำยันว่าอยากลองกันไฟโคมใหม่
อืม
<laughs>
การมื้อนั้นน่ะบ่ได้กบได้เขียดได้หอยเชอรี่เต็มของบักใหญ่แหละ
เออ
ได้หอยได้เหี่ยวแหละได้หอย
หอยเชอรี่นี่อยากอยากได้หลายนี่ นี่อยู่นี่ ตรงนั้นเรา
หอย
หลายเด้
เขาบ่กล้าเนาะบ่กล้ากิน
เออหลายหลายหลาย หอย สามสิ
ได้หอยเชอรี่ได้หอยกวางได้ขายโลได้โลนึงว่าเพิ่นกะขายมื้อนั้นว่าก็
สามสิเก็บ โอ
เช้าห้าพัน
้การหอยเนี่ยได
หอยเชอรี่ก็บ่ได้กินบ่ได้ขาย
เออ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  เออเนาะ <laughs> ไปนอนนาว่าซั่นย้าน ร้อนแหล้วเนาะบ่มีพัดลมเนาะบ่มีไฟเนาะ
ฮ้อนแท้ ฮ้อน
เออ <laughs> แล้วมื้ออันอันนี้เราได้สะแบบมื้ออันสิขอสิไหว้กันนี่หามื้อแล้วบ่
อืมจักนะ
โอ้
ก็ตะกี้ว่าสิมาขอมาถามมึงชื่อว่าเพิ่นว่ามันคิดเท่า ว่าคิดเรื่องที่คิด
โอ
มา
้
มาถามมึงชื่อกันเอาเลย เข้าเดือนห้าเดือนสี่เดือนห้ามาขอ
อ้าว
คนของลูกค้าว่าพอเมื่อเดือนสี่เดือนห้าเก่าแล้วว่าคนโตโตก็บ่อยู่ว่าแต่โตอยู่ใครเนาะ
เอ้าแบบเราขอไว้ซื่อๆนี่เด้ฮอดยามนั้นแล้วจั่งมาแต่งหั้นนะ
ลูกคำว่าบ่คักเพิ่นว่าคือบ่คักเพิ่นว่าบ่บ่เพิ่นบ่คอก็อยู่นำกันไผอันนี้บ่คอแต่ไปเดินไปเลยแหละลูกคำ
เออ
เนาะลูกคำเมื่อบ้านเมืองก็ยังเห็นว่าลูกคำ
อาๆๆ เออ
คอก็บ่หลายคนว่าแหละมันเด่นก็ว่า
เออๆ
คอแต่ก่อนลูกคำว่าเอาบ่มีบ่มี
เออแบบ
เดี๋ยวจะมามันคนเนาะคนตุ้มตุ่มลายแหละอยู่
เออ เออๆๆ โอ้เพิ่นอยากมาขอบาทเดียวแล้วแต่งเลย
ที่ว่าสิมาเบิ่งสิมาเบิ่งซื่อ ว่าสิมาเบิ่งบัดเองบัดถาม
อืม
ถามลุงคำบัดถามว่าเต้าเอาว่าเต้าเอาถามเราก็ว่าเอา
เพราะว่า เออ
คันเอาก็นอนก็นอนเท่านั้นแหละลุงคำ
มื้อนั้นนะ
เออก็ใช้เพิ่นนอนน่ะ
เออ
ไปหาผู้อันเด่นแล้วว่าบ่พอให้นอนคันใหม่ก่อนแล้วว่า
เออ
อืมใหม่ก่อนจึงให้นอนแล้วว่าเด่น
อ๋อ
คนก็เฮายังบ่จักว่าจักมาใส่แล้วว่า
เออๆ
โทรถามลุงคำเนาะถามหลานก็ว่าเอาถามเราก็ว่าเอา โอ้ยไปซักนอนแล้วนะเพิ่นว่า
โอ๊ย <laughs>
ตอนแรกว่าเบิ่งตอนแรกว่าว่าบ่ไหว
เออ
มาได้เพิ่นยังเพิ่นว่าชุมนี้เพิ่นว่าชุมเต็งจุ้มจี้เพิ่นบัดนี้ ว่าซั่น
จุนจี้
จุ้มจี้ได้ให้ให้ไหวได้บ่มีให้ไหวได้
โอ้
เพิ่นว่ามาเบิ่งคือเองมาถามมันคันเอา เดือนสี่เดือนห้ามาไว้
โอ
มาทางนี้
้ เอ้าพี่น้องเอ้ย
เคร่งครัดเพิ่นแบบนี้นะ
สิถามทางแม่น้องมะนาวก่อน พี่น้องเอ้ยเนาะ สินั่งลมกับแม่น้องมะนาวก่อน
เป็นสิเป็นได้
เอ้อ เรื่อง
ตั้งแต่ผู้น้องเอ็มโทรมากินนี่ เอื้อยน้องเว้าบ่ฟังความว่าอยู่เฉยๆคืออีก้านนี่เป็น <laughs> เฒ่าจนตายถิ่มเพิ่นว่า
<laughs> เออ
นั่นแม่บอกว่าฟังคันแม่ว่าบ่ให้มากะก็เคี้ยวว่าโตนะเคี้ยวโตให้มาว่ะแม่ก็ว่าสิแหละ
อ๋อ
สร้างเป็น
ก็คือ เพิ่นว่ายังบ่มีเงินบ่ยังบ่อยากไหว้บ่
ยังบ่มีเงินเลยลูกสาวเพิ่นโทรมาคืนนี่เงินเจ้าถือเมื่อหลายได้พ่อว่ะเงินหมื่นหนึ่งของยังเหลือตั้งสองพัน สามพันนี่เพิ่นว่า โทรขอเงินนำลูกคืนลูกขอเงินยืมเงินนำลูกนั่นให้กูตะโกนนางเงินน่ะหกพัน
อ๋อ เออ
ลูกว่าบ่มีแล้วกันได้สี่พันเอาบ่เอาเพิ่นว่า
โอ
มาแม่น้ถ้าขอได้แต่เบิ่งเนาะ
แบบว่าแม่น
อืม
สี่ห้าพันนี่ก็โอเคเนาะ
อืมเพิ่นว่าเขาจี้เด้ทางนี้เพิ่นว่าเพิ่นว่าชุมเต็งจี้เด้
อ๋อ
ถึงบ่จักว่าเรามาเบิ่งชิมให้มันนอนเอาเนาะว่ะ
แม่นเพราะว่าเราเสียหายเด้เนาะ
ผมว่า อืม หาเสียหายว่าลุงคำแบบว่านอนก็นอนได้ถามผู้ว่าว่าเอาถามผู้นี้ว่าเอา
อ๋อ
คันเอาก็นอนเท่านั้นแหละลุงคำเพื่อสิฮอดสองอาทิตย์แต่จะไปนอนบ่เตอนอนเป็นที่ไดล่ะว่ะเพิ่นบ่เตอนอนก็ย้อนว่าซำได้กอดหมอนนิดเดียว <laughs> ยิงกับผู้ชายแล้วว่ะเตอ
โดย <laughs> เออ <laughs> เออ
อืมว่าโอ้ว่ะ ไปนั่นแหละจักความบ่ถึงว่า
เนาะ อืมถ้าสิลงก็ยังไหว้กันไว้ก็ยังว่ามีหลักฐานอิหยังก็ยังไคแน่เนาะ
นี่แหละเพิ่นว่าแหละอืม หมอนี่บัดเราบัดชวนเจ้าลงคันลงก็สิเฮ็ดบัตรให้
เออ
แต่งบ่พอให้ลงเนาะคันว่าไหวแล้วก็อยู่จักปีหนึ่งอยู่ว่ามันอยู่นำแม่ว่ะ
แม่นๆๆ อืมเอ้า
อืม พังเบิ่งก่อนว่ามันสิไปได้ส่ำใดว่ะ
ขออนุญาตถามอีกแบบ
ดีแล้วสิหายพ่อแล้ว
ขออนุญาตถามแบบแต่กี้เด้ซะเพิ่นก็รับได้บ่ว่าน้องเพิ่นเป็นแนวใด
ว่ารับไล่แหล้วว่ารับไล่เออ
ก็รู้อยู่เนาะ ได้เนาะ อ๋อ
อ่ะไปเมียนให้ค่อย
โดยๆ
อืม
แล้วแล้ว
<laughs>
แล้วแล้ว
โอ้
แล้วอยู่แต่บ่ละเอียด
ยเนาะพี่น้องเอ้ย ทางอ้ายเพิ่นเรียบร้อย
บัดพับมันนั่นดูกมันใหญ่โพด แต่ว่าก็บ่เป็นหยัง้
โอ โดยๆ
แล้วได้ยินแบบนี้เฮาบ่คักบัดนี้นะ
อืม อือๆๆ
มั่นใจ
อ่าจั่ง
อืม
อันนั้นเนาะเอาไหว้ขอกันไว้ก่อนเนาะ
ไปก็มา อืม ก็ไปก็มาว่าชุมเฮาจี้จ้ะเฮาก็บ่ได้จี้เนาะ
โอ้ <laughs> เออ
เพิ่นใบก็ใบแม่นสิว่ามีเงินครบเงินเด็กน้อยก็ไล่ว่าเพิ่นว่าไหวซื่อ
อา
ได้ว่าชุมเฮาจุนจี้บ่แม่นจี้
<laughs>
มาเคร่งครัดผัวกี้ว่าสิมาเบิ่งซื่อเพิ่นว่า
โอ
มาเอาจ้ริงนี่เนาะเพิ่นว่า
ย อา เนาะพี่น้องเอ้ย เออๆๆก็คือ
นี่บ่คักเฮาน่ะได้ยินเบ็ดนี่เฮาเบิ่งคลิปเบ็ดนี่แหละบ่คักได้สิ
ชี อื
จึงว่าลูกโทรมานั่นแล้วแม่อันเอื้อยบ่น้องบ่อยู่บ่ฟังความว่ะ
ม อืม
บ้านเมืองเขาก็ยังบ่เห็นว่าโตน่ะคือมันสิอยากให้อยู่ให้นอนมันว่าพ่อใหญ่มันเว้าแม่นความมัน
เพราะ เพราะว่าเราก็อยู่ไกลกันเนาะ
อย่าไปวัดชะปอด
เพิ่นก็สิรับผิดชอบอยู่ดอกพี่น้องเอ้ยเนาะ
ของเราอะไรวะ
อา
กระเป๋านั่นแหละ
ผู้น้องบ่แน่น้องบอกว่าฟังความให้อยู่ธรรมชาติเฒ่าก็อย่ามันใช่แล้วเขาเมื่อเห็นเนี่ยเขาห้องไวๆไว้ขอว่าทางนี้จุ้นจี้ใช่แล้วว่ะ
เฮ้ย เอ้ยบ่เป็นหยังดอกเพิ่นยังสินั่นอยู่ดอกเนาะก็สิได้ขอได้แต่งกันอยู่ดอก
ก็ว่ามาเบิ่งเนาะบัดถามว่าเอาบัดถามลุงก็ว่าเนาะคันเอาก็นอนเท่านั้นแหละกูว่าคันชัดเฮาบ่ให้นอนมื้อนั้นได้คันบ่าบ่บ่ไหวที่น่ะ
โอ
ฉันบ่ว่าว่าชุ
้ อ่าพี่น้องเอ้ยเนาะค่ำมืดตื่นตาเอ้ยนี่ทางอ้ายเพิ่นก็ได้เรียบร้อยเฮ็ดประตูห้องน้ำเนาะอ้ายเนาะเรียบร้อยแล้วแล้วอ่าขออนุญาตติดไมค์เด้อเด้ออ่าพี่น้องเอ้ยพู้น
เปียกจั่งใดนี่มีเหือเด้นี่
โอ้ติดรถบ่เป็นหยังหนีบคอเสื้อนั่นล่ะเนยอาโตเป็นจั่งใดไปเกี่ยวข้าวอ้ายคืออยู่บ่คือบ่ได้อย่าว่าบ่ได้เกี่ยวดนหั้นนะ
ก็บ่เป็นจั่งใด ก็ธรรมดา
ธรรมดา
เออเราบ่ได้เกี่ยวโดน
โอ้แต่ก่อนนี่ก็
อีกอย่าง อีกอย่างข้าวก็มันบ่คือข้าวนาดำเอา
หึ เฮาเฮาหว่านเนาะ
เออข้าวหว่านมันก็ยากหญ้าแหน่มันก็บ่ทันปะโดนแล้วก็ยังบ่ทันคือเก่าเดะย้านเกี่ยวกอมือก็ปานนั้น
<laughs> <laughs> เออแม่นๆหญ้าก็หลายเดะเนาะ
หญ้าก็หลาย
นาหว่านนี่อือ
หญ้าหลายแค่แน่แต่ว่าหญ้าแบบมันเป็นคบมันบ่มีกับหญ้ามันเป็นหนามน่ะ
โอ้หญ้าหญ้าเป็นน้ำหญ้าอันหญ้ายบนี่บ่หญ้าหญ้าดูกงูนี่เนาะแต่เก่ามันอยู่ในป่าข้าว
อืม นั่นแหละ
อืม
คันตัวนั้นหลายนี่บ่มื้อนี้บ่เหลือแล้ว
เออๆเกี่ยวบ่ได้เกี่ยวหลายแล้วว่าผลรำได้เกี่ยวหลายๆ
สองมื้อไร่หนึ่ง
อืมธรรมดาเนาะ
คือย้านย้านฝน
<laughs> โอ้ย้านฝนค่อยเกี่ยวไป
เออบ่บ่บ่แม่นว่าย้านข้าวเดะย้านฝน
เกี่ยวไปแบบฟังฟ้าฟังฝนไปนำ <laughs> เออพี่น้องเอ้ยก็โอ้ได้หลายเติบเดะนี่เนาะอ้ายเพื่อได้กลับไทยเนาะสองอาทิตย์เกี่ยวข้าวเกี่ยวน้ำช่วยน้องมะนาวเผลอๆจักว่าสิเกี่ยวข้าวจนแล้วพู้นบ่จักบ่
เออ
<laughs> หรือว่างานเร่งบ่ทางนั้นก็เฒ่าแก่เจ้านายเพิ่น
งานเด้งอยู่แต่ว่าเพิ่นเด้งข้อยก็สิเด้งเพิ่นคืนบัดนี้
โอ้
สิโทรขอเพิ่นอีกอยู่ไปอีก
โอ้ <laughs> เพราะว่าเราก็อยากช่วยทั้งลูกทั้งเมียนี่เกี่ยวข้าวเกี่ยวน้ำเนาะ
เออ ก็อยากช่วยทางนี้มันแล้วแต่ว่าข้อยก็มีแผนคือกัน
โอ้วางแผนไว้ก่อนแล้ว
วางแผนไว้แล้วเพิ่นขอเดือนหนึ่งเพิ่นให้มาสองอาทิตย์
<laughs> อา
ข้อยก็สิมีแผนต่อไปอีกบาดนี้
โอ้ เออ คิดว่าสิช่วยเกี่ยวข้าวเกี่ยวน้ำแล้วแล้วก็สิลงไปเนาะ อือฮึ บ่ธรรมดาเดะอ้ายเพิ่นก็มีแผนไว้อีก บ่อันนั้นบ่อ้ายแบบบ่คิดสิแบบเปลี่ยนบรรยากาศนอนไร่นอนนาพากันก้านกบก้านเขียดไปบ่
มั่ว
คิดอยู่บ่แบบนั้น
คิดอยู่ไดเนาะ
<laughs> คิดอยู่บ่
คิดอยู่ได
<laughs> โอ้เพิ่นคิดอยู่ได้ว่าซั่นชวนเมียเพิ่น <laughs> โอ้ยบรรยากาศเนาะแบบว่าเราก้านกบก้านเขียดน่ะนะแบบโอ้ยคักอยู่เดะเนาะธรรมชาตินอนไร่นอนนา
อืม
<laughs>
แว่าหยังดอกคือบางแดงนี่
เออ ฮะ
ข้อยแม่ว่าสิไปหาหน่อไม้เนาะ
อา
ว่าสิให้เพิ่นขนข้าวนำข้อยสิมัดกับน้อง
โอ้
เพิ่นเพราะว่าอยากคิดไปคิดมาว่าคือสิบ่อยากขนข้าวแล้วเพิ่นไปหาหน่อไม้
<laughs> เออได้อยู่ดอกเนาะ
ได้ไปนอนนาเองว่าชวนเพิ่นลุกแต่ดึก
แบบว่า แต่ว่าเฮ็ดเวียกแต่เลิก
เออฝึกเพิ่น
โอ
ฝึกเพิ่นใหม่
้ ฝึกใหม่
เออ
โอ้ต้องฝึกเอาบ่บัดนี้
โอ้ยคิดไว้แล้วนะว่าต้องฝึก
<laughs>
เพราะให้เพิ่นเคยแน่
เออเราบ่ย้านดอกน้องมะนาวเราแฮ่งดุมันแหล้วเกี่ยวข้าวเราแฮ่งตื่นแต่เลิกแหละ <laughs> พากันนอนไร่นอนนาแล้วเฮ็ดเวียกแต่เลิกว่าซั่นพี่น้องเอ้ยเนาะเออหากแต่ว่าก็สิร้อนแหน่แหละนอนนาเนาะบ่มีพัดลอกพัดลม
ร้อนก็ไคแหน่มันมีลม
เป็นไดนากว้างอยู่บ่นาแม่เฒ่านากว้างบ่
กว้างอยู่
กว้างอยู่เนาะ
กว้างอยู่แต่ว่าเสียแต่ว่ามันเพเข้ามา
มันเพแบบใดอ้ายมัน
เอ้าแคมห้วยทางนั้นเนาะน้ำมันเจือนลงไปเด้
โอ้มันเจือน
หลายเด้เจือนเข้ามาห้ลายเด้
โอ แม่นบ่
โอ้ยทั้งทั้งนั้นพู้นอีกก็เข้ามาทั้งเฮาไปหั้นก็แม่นติแม่ย่างไปมื้อนี้
<laughs>
นั่นได้ว่าสิจ้างเขารุดบนแดงเลยว่ายัน
หลาย
เออ
สี่พันเขาเบ็ดแล้วมันโต
รถถมสองชั้นรถยังบ่พอ
อืมแบบว่าเรารุดเฮ็ดไร่ใหญ่เลยเป็นไดน้ำจั่งอยู่
ได้มาเจอมาเลย
รถมันเจอลงห้วยได้
มันเจิ่นลงห้วย
เจอลงห้วยไปโศกเลิก
อืม
มันโดดไม่โดดไปโก้สามพันโดดเจอมามันดู
<laughs>
ถมคันว่าสิถมเอาต้องถมห้วยพู้นก่อนเข้ามา
ลงหัว เอานั่งเทียงที่เขาเวลาน้ำมากมาเห็นได้สิ
เออ
ก็ไหนจั่งสิได้เป็นนา
โอ
คน้น้ำคันน้ำเครื่องพังเอาเดียวแต่เทียงเห็นได้เว่อเว่อได้น้ำได้ไหลไปขวด
คือ
โอ้แสดงว่ามันเจิ่นมันเพเนาะบ่แรงแล้วเฮ็ดนาปีหน้าเนาะเคยใหม่เพิ่น
ได้
<laughs> เออไถโอ้คือว่าแล้วเราต้องได้จ้างรถไถเนาะรถไถยังบ่ทันมีเนาะ
บ่ใส่บ่มี
อืมอืมๆค่อยเก็บค่อยนั่นเดี๋ยวอ้ายเพิ่นก็ซื้อรถไถใหม่แหละเนาะอ้ายเนาะ
มีบ่มีก็เอาปีหน้า
ออกบ่ปีหน้านี่
ออก
โอ้โต
มีบ่มีก็เอา
ต้องต้องให้ไล่เนาะ
ต้องให้ได้
โอ้ <laughs> นี่แหละพี่น้องเอ้ยเพิ่นสิมาสร้างมาสาพากันเฮ็ดอ่าเฮ็ดไร่เฮ็ดนาปีหน้านี่สิมาอยู่เลยเนาะอ้ายปีหน้าเนาะวางแผนไว้นี่
เออก็มาคันได้มาเทื่อสองก็มาเด้อนั่นแหละ
โอ้เก็บเงินเก็บคำแล้วก็สิพากันมาแต่งงแต่งงานแล้วก็สิพากันเฮ็ดไร่เฮ็ดนาอยู่เลย
แม่น
อ่าวางแผนไว้แล้วพี่น้องเอ้ยเนาะเออๆแต่ว่ารอบนี้นี่ต้องได้ลงหาเงินก่อนเนาะ
ไปก่อนแหละ
โอ
ข้อไปก่อน
เออ
แต่ว่าเพิ่นก็ย้านว่าไปเด้ออีก
ตอน
อันนี้นี่แหละตัวนี้นี่แหละ
<laughs> เออกะกะกะน่ะเพิ่นกะอันนั้นได้อ้ายเพราะว่าเพิ่นก็สิคิดไว้เด้เพิ่นก็ย้านอ้ายบ่กลับมาอีกเด้ฮะ
ก็แม่นอยู่
โอ้ลูก
เป็นเฮาถือเฮาเฮาก็ย้านคือกัน
โดยโดยลูกชายเอิ้นพี่น้อง
อืม
เออฮะโอเคพี่น้องเนาะ
อ่า
ลูกชายก็ฮ้องแหละทางลุ่มพุ่น <laughs> มาเบิดสอง <laughs> เออพอถ่ายคลิปก่อนเด้อว่าจะบอกเพิ่นอยู่ท่าอยู่รถอันนี้
มาดิ
ขึ้นมาขึ้นมาเถอะลูกตกฮะเออพอจบคลิปก่อนนี่แหละ
มาดิ
อ่ะขนมนะ
พี่น้องเอ้ย เออ
อืมอ่ะ
ลูกชาย
ให้กินแหน่
นี่เลยพี่น้องเอ้ย
เออ
สบายดีก็ลูกนี่สบายดีท่านนี่
เออ
เออโอ
อ่ะ
้
เอา
ขอบใจขอบใจลูกขอบใจเพิ่นขอบใจเพิ่น
เอาแม่ขนม
อืม
เออ
กลับมาสองเมื่อ
โอ้ให้หลายโพดอะนะกินเป็นวัดเป็นวัด
อ่ะ
เอ้ยเอา <laughs> เออนี่เลยพี่น้องผู้นี้อ้ายผู้น้ำเฮานี่แหละพี่มานั่งทางนี้ลูกนั่งทางนี้
กลับมาคือกันมาแล้วนะ
เออนี่
ห้วยน้องมันคือใหญ่กว่าอ้ายซั่น
ได้ <laughs> ได้ขนมขอบใจเพิ่นได้ลูกนมมือขอบใจเพิ่นได้นี่นี่ขนมน้ำอ้ายนี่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 
ยังบ่ทันเห็น
เออยังบ่เห็นนมมือขอบใจด้วยลูกขอบใจนมมือขอบใจ <laughs> เออแมนมาพอแก้ให้
อ้ายยังมี
ผู้นี้ได้อ้ายแมนเอา
เราไปเราไปจักไง
นี่
ข้อยยังว่าผู้นั้นเป็นอ้าย
<laughs> บ่แต่ว่าผู้นี้บ่
เออ
โอ้เพิ่นสิก็โตใหญ่กว่าบ่
ตัวใหญ่ทั้งใหญ่ทั้งสูง
เอาลูก <laughs>
เออ
เฮ้ย
ผู้นี้อ้วนต่ำ
<laughs> เออทางอ้ายนี่กลับมาอีกพุ่นเลยเนาะจังสิว่าเอาลูกเอาเต้าเนาะ
<laughs> พุ่นนะกลับมาพุ่นนะ
<laughs> เออ <laughs> เอาพี่น้องเอ้ยเนาะโอเคคลิปนี้ก็ยาวพอสมควรแล้วก็สิได้ขอตัวกลับก่อนลูกชายก็มา
อ่า
ชวนแหละเนาะโดยสบายดีอ้ายอ่าสู้ๆพี่น้องเอ้ยโอเคพี่น้องคลิปนี้ก็สิได้ขอตัวลาไปก่อนจังใดก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจในเด้อพี่น้องเอ้ย
สบายดี